ครับสวัสดีนะครับก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ วิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับในครั้งที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมครับว่าเราเนี่ยได้พูดกันถึงเรื่องอะไรบ้าง เราได้พูดกันถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับและเราพูดถึงเรื่องของระบบนิเวศนะครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่าระบบนิเวศคืออะไร และครั้งที่แล้วช่วงท้ายครูได้ขึ้นหัวข้อไปบ้างบางส่วนก็คือเรื่องของไบโอมนักเรียนจำได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเรามาทบทวนด้วยกันนะครับไบโอมคืออะไรนักเรียนทบทวนความรู้เดิมนิดนึงนะครับงั้นเมื่อเราพูดถึงไบโอมความหมายของไบโอมคือระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ซึ่งมีองค์ประกอบทางกายภาพและองค์ประกอบทางชีวภาพที่มีลักษณะเฉพาะเป็นของตนเองอยู่ในแต่ละบริเวณของโลกเราจะพบว่าไบโอมตั้งแต่ขั้วโลกเหนือจนถึงขั้วโลกใต้ซึ่งมีลักษณะทางภูมิศาสตร์มีความหลากหลายทางภูมิอากาศและภูมิประเทศที่แตกต่างกันโดยมีเส้นละติจูดนะครับซึ่งเป็นตัวแบ่งอุณหภูมิของโลกเนี่ยนะครับเป็นตัวกำหนดไว้ปริมาณน้ำฝนปริมาณน้ำฟ้านะครับรวมถึงสภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกันรวมถึงในทั้งนี้ก็พูดถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแต่ละแหล่งของไบโอมด้วยนั้นไบโอมที่เราพูดถึงนี้จึงมีความหลากหลายมากมายที่วางตัวทอดตั้งแต่บริเวณขั้วโลกเหนือจนจรดขั้วโลกใต้เรามาดูกันนะครับว่าเราพูดถึงไบโอมเราเห็นแผนที่โลกแผนที่โลกที่ครูกำลังแสดงให้นักเรียนเห็นอยู่นี้เราจะเห็นเส้นสมมุติคือเส้นลองติจูดและละติจูดเส้นที่มีอิทธิพลต่อการแบ่งอุณหภูมิอากาศก็คือเส้นละติจูดเส้นสีแดงที่ขีดกำหนดไว้อยู่ตรงกลางนี้เราเรียกมันว่าเส้นศูนย์สูตรซึ่งเส้นศูนย์สูตรเองนี้เป็นบริเวณที่ผ่ากลางบริเวณกลางโลกและเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยสูงที่สุดเมื่อนับขึ้นไปและนับลงไปจากเส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิก็จะลดหลั่นลงไปจนถึงบริเวณเขตหนาวเย็นคือขั้วโลกงั้นบริเวณต่างๆที่มีอุณหภูมิเป็นตัวกำหนดนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดรูปแบบของไบโอมชนิดต่างๆเราจะมาดูกันนะครับถ้าเราพูดถึงไบโอมเราจะสามารถแบ่งไบโอมได้ออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับ ได้แก่ไบโอมบนบกซึ่งไบโอมบนบกเองเนี่ยก็สามารถแบ่งเขตของไบโอมได้ออกเป็นเขตหนาวเขตอบอุ่นและก็เขตร้อนและเมื่อพูดถึงไบโอมในน้ำเราก็จะแบ่งออกได้เป็นไบโอมใหญ่ๆได้แก่ไบโอมแหล่งน้ำจืดและไบโอมแหล่งน้ำเค็มซึ่งนักเรียนไม่ต้องตกใจถ้านักเรียนไปเปิดหนังสือบางเล่มเขาอาจจะไม่ได้ทำการแบ่งไบโอมน้ำด้วยเนื่องจากเขาเอาเรื่องของชนิดของพืชที่พบในแต่ละท้องที่ของไบโอมเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดดังนั้นไบโอมในน้ำเนี่ยจึงเป็นไบโอมที่บางตำราก็ไม่ได้ทำการแบ่งเอาไว้นะครับนั้นเราพูดถึงความแตกต่างระหว่างไบโอมกับระบบนิเวศเมื่อนักเรียนได้ยิน2คำนี้นักเรียนอาจจะเกิดความเอ๊ะคุณครูพูดแล้วมีทั้งระบบนิเวศมีทั้งไบโอมอะไรคือไบโอมอะไรคือระบบนิเวศเมื่อมาเปรียบเทียบกัน เราจะพูดว่าระบบนิเวศเนี่ยอาจจะมีขนาดเล็ก เราอาจจะพูดถึงระบบนิเวศคือพื้นที่ที่มีสิ่งมีชีวิต ชนิด 1 2 ชนิด 3 ชนิด 4 ชนิด 5 ชนิด รวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ ในบริเวณที่ไม่กว้างมาก หรืออาจจะกว้างก็ได้ แต่เมื่อพูดถึงไบโอม เราจะพูดถึงพื้นที่ทั้งพื้นที่ ซึ่งในพื้นที่นั้นอาจจะมีระบบนิเวศย่อยๆ เล็กๆ มากมาย นั้นภาพที่ครูแสดงให้นักเรียนเห็นวงรีใหญ่เปรียบเหมือนไบโอม ป่าเขตร้อน และเมื่อป่าเขตร้อนเราจะพบว่ามีป่าชนิดย่อยๆ อยู่ในป่าเขตร้อนมากมาย อาทิเช่นป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าเขา ป่าชายเลน ป่าชายหาด และป่าภูเป็นต้น ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงไบโอม ไบโอมจะค่อนข้างมีขนาดใหญ่ และพูดถึงระบบนิเวศก็จะซ่อนอยู่ในไบโอมแต่ละชนิด มาถึงตรงนี้นักเรียนสับสนไหมครับนะครับ ถ้านักเรียนสับสนนักเรียนอาจจะไปลองค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ เราสามารถอ่านเพิ่มเติมในหนังสือ หรือค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ได้ งั้นเมื่อเราพูดถึงไบโอมแล้วนะครับศัพท์ที่เราควรจะรู้ก็มีอยู่ประมาณ 5 คำนะครับ ได้แก่ 1 หยาดน้ำฟ้าหรือน้ำฟ้า ในที่นี้หยาดน้ำฟ้าก็คือน้ำนะครับที่เกิดจากการกลั่นตัวในอากาศ ตกลงมาอาจจะตกมาในรูปของน้ำที่เป็นหยดน้ำก็ได้ หรือตกมาในรูปของของแข็งที่เป็นหิมะลูกเห็บก็ได้นะครับ ภูมิอากาศคำนี้ก็เป็นคำสำคัญที่ใช้ในการแบ่งชนิดของไบโอมนะครับ เราจะพูดถึงอุณหภูมิเฉลี่ยของพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ของไบโอม อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยในแต่ละฤดูกาล ลักษณะภูมิประเทศก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดรูปแบบของไบโอมแตกต่างกัน เช่น พื้นที่ราบ พื้นที่เชิงเขาหรือพื้นที่เขาสูง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขตภูมิอากาศ ในที่นี้เราพูดถึงครั้งที่แล้วก็คือเราพูดถึงเส้นละติจูดจำได้ไหมครับ ซึ่งเขตภูมิอากาศนี้ก็ถูกแบ่งโดยเส้นสมมุติคือเส้นละติจูดที่เราพูดถึง ก็แบ่งออกได้เป็นเขตร้อน เขตอบอุ่น และก็เขตหนาว สุดท้ายลักษณะสิ่งที่เราพูดถึงนี้ก็ผ่านการศึกษามาเราจึงเรียกมันว่าภูมิศาสตร์ ดังนั้นการแบ่งไบโอมจึงมีการใช้ภูมิศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง โดยมีการใช้ภูมิอากาศ ภูมิประเทศ เขตภูมิอากาศ รวมถึงปริมาณน้ำต่างๆ เป็นตัวกำหนดขึ้นมานั่นเอง ไบโอมต่างๆ ที่เราจะพูดถึงนี้ครูแสดงภาพปรากฏของแผนที่ไบโอมบนโลกใบนี้นะครับ ซึ่งแทนสัญลักษณ์ด้วยสีต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนแผนที่โลก เราจะเห็นว่าบริเวณด้านบนสุดนะครับ ก็จะแทนด้วยสีฟ้าเข้มนะครับ ถัดลงมาเป็นฟ้าอ่อน แล้วก็มีสีเขียวปนสีส้ม สีเหลือง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสีต่างๆจะหมายถึงอะไร และในบริเวณที่มีสีต่างๆ ปรากฏนี้ เป็นบริเวณที่มีลักษณะของภูมิอากาศ ภูมิประเทศ รวมถึงรูปแบบของไบโอมอย่างไรบ้าง แล้วเรียนเห็นเส้นตรงกลางที่เรียกว่า equator หรือเส้นศูนย์สูตรไหมครับ ถ้าเหนือขึ้นไปหรือนับต่ำลงมา ลักษณะทางภูมิอากาศจะค่อนข้างคล้ายคลึงกัน แต่เวลาเราทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของไบโอม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเราจะพูดถึงทางฝั่งซีกโลกเหนือ เนื่องจากว่าทางซีกโลกเหนือนี้จะมีบริเวณพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินมากกว่าทางซีกโลกใต้ และมีรูปแบบของภูมิอากาศและภูมิประเทศเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมาก ดังนั้นเวลาศึกษา เรื่องของไบโอมเราจะมักเห็นตัวอย่างที่มาจากทางซีกโลกเหนือแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทางซีกโลกใต้ไม่มีนะครับนั้นถ้าเราแปลภาพแผนที่นี้ออกมาเป็นภาพนะครับสามเหลี่ยมที่เราเห็นนี้เราจะพบว่าบริเวณด้านบนสุดจะเป็นเขตหนาวถัดลงมาก็จะเป็นเขตที่หนาวแต่ก็ไม่เยือกแข็งเท่ากับเขตด้านบนขั้วโลกถัดลงมาจะเป็นเขตอบอุ่นแล้วด้านล่างสุดจะเป็นเขตที่เรียกว่าเขตร้อนซึ่งภายในแต่ละสภาพภูมิอากาศก็จะมีไบโอมเนี่ยแตกต่างกันแล้วก็จะมีระบบนิเวศต่างๆเนี่ยซ่อนอยู่หรือแทรกอยู่ภายในไบโอมแต่ละที่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต่อไปที่เราจะดูนะครับก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝนปริมาณน้ำฝนและอุณหภูมินะครับของแหล่งแต่ละแหล่งไบโอมนะครับว่าเป็นอย่างไรภาพกราฟนะครับแสดงปริมาณน้ำฝนรวมถึงอุณหภูมิเส้นตั้งนะครับคืออุณหภูมิเฉลี่ยและเส้นแนวนอนนะครับก็คือปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยและจะเห็นว่าสีแต่ละสีก็จะแทนด้วยไบโอมชนิดต่างๆซึ่งมีความสอดคล้องนะครับทั้งปริมาณน้ำฝนและอุณหภูมิเฉลี่ยในแต่ละพื้นที่นะครับเรามาดูนะครับไบโอมบนบกเราแบ่งได้เป็นอะไรบ้างนะครับไบโอมแรกที่อยากจะให้รู้จักนะครับก็คือไบโอมที่เรียกว่าทุนดาซึ่งไบโอมทุนดาเนี่ยนะครับเราจะพบไบโอมลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ในทางขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้และเราก็จะพบทุนดานะครับในบริเวณยอดเขาสูงที่อาจจะไม่ใช่บริเวณของขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่ามีชนิดอะไรบ้างของทุนดานะครับเราจะมาดูข้อมูลพื้นฐานนะครับของทุนดาบริเวณที่พบครับทุนดาเราพบบริเวณไหนบ้างเช่นขั้วโลกเหนือนะครับและก็บริเวณยอดเขาสูงนักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีบริเวณขั้วโลกนะครับและบริเวณ ยอดเขาสูงต่อมาครับปริมาณน้ำฝนหรือหยาดน้ำฟ้านะครับเราจะพบว่ามีเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 20-60 เซนติเมตรต่อปีนะครับในเขตที่เป็นเขตขั้วโลกนะครับและอาจจะมีปริมาณน้ำฝนมากนะครับถึง100 เซนติเมตรต่อปีเนี่ยในเขตของยอดเขาสูงหรือที่เราเรียกว่า Alpine Tundra ดังนั้นตอนนี้เราพูดถึงทุนด้า2ประเภททบทวนนะครับประเภทแรกก็คือ Arctic Tundra นะครับ Arctic Tundra ก็คือบริเวณทุนด้าที่อยู่ทางเขตขั้วโลกต่อมา Alpine Tundra ซึ่งพบได้ในบริเวณที่มีเทือกเขาสูงนั้นนักเรียนถ้านักเรียนมีโอกาสไปเที่ยวนักเรียนได้ดูภาพยนตร์นักเรียนจะเห็นยอดเขาสวยๆที่ด้านบนเนี่ยมีหิมะปกคลุมตลอดปีบริเวณนั้นก็จัดเป็น Alpine Tundra ได้นะครับอุณหภูมินะครับลักษณะภูมิอากาศจะพบว่าก็จะมีฤดูหนาวเนี่ยค่อนข้างยาวนานตลอดปีนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยต่ำสุดถึงติดลบ30 องศานะครับซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ด้วยแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดที่เรียกว่าร้อนเนี่ยนะครับหรือฤดูร้อนของทุนด้าเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน10 องศาพอพูดอย่างนี้แล้วนักเรียนหลายๆคนก็จะบอกว่าโอ้โหอยากจะย้ายไปอยู่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับข้อดีของทุนด้าคืออากาศเย็นแต่ นักเรียนก็ลองศึกษาดูว่าถ้าเราพูดถึงทุนด้าแล้วนักเรียนยังอยากไปอยู่ไหมนะครับพืชที่เราพบก็จะเป็นกลุ่มไม้ล้มลุกเหตุผลที่เราจะพบกลุ่มไม้ล้มลุกมากเพราะว่าในบริเวณนี้น้ำนะครับที่ลงมาจากฟ้าเนี่ยครับหรือหยาดน้ำฟ้าเนี่ยลงมาในรูปของน้ำแข็งนั้นพอมารูปของน้ำแข็งพืชไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ดังนั้นพืชก็จะมีช่วงเวลาการใช้น้ำในการเจริญเติบโตเพียงแค่ในฤดูร้อนซึ่งมีช่วงเวลาสั้นๆก็อยู่ที่ประมาณ3เดือนต่อปีนั้นพืชในบริเวณนี้ต้องรีบเกิดรีบผสมเกสรรีบทิ้งเมล็ดแล้วก็หมดอายุขัยไปนะครับสัตว์ที่จะพบในบริเวณนี้ได้แก่อะไรบ้างเช่นวัวกวางนะครับหมีขั้วโลกสุนัขป่าสุนัขจิ้งจอกรวมถึงนกหลายๆชนิดเราก็พบในบริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับภาพที่ครูนำมาแสดงให้นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศของทุนดาซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เข้าใกล้ฤดูร้อนจึงเห็นสภาพของหิมะเนี่ยน้อยลงนะครับภาพที่แสดงให้เห็นนี้ก็เป็นบริเวณของ อัลไพน์ทุนดานะครับซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นยอดเขาสูงและมีหิมะปกคลุมบริเวณด้านบนยอดของภูเขานะครับต่อไปนะครับสิ่งมีชีวิตที่เราจะพบในเขตทุนดานะครับได้แก่อะไรบ้าง1นะครับสุนัขจิ้งจอกหมีขาวแน่นอนนี่เป็นสัตว์ประจำของขั้วโลกเลยนะครับแล้วก็กวางนะครับรวมถึงกระทิงวัวกระทิงบางชนิดนะครับแพะภูเขาเป็นต้นนะครับภาพที่ปรากฏที่เห็นนะครับเปรียบเทียบครูมีภาพ2ภาพให้นักเรียนได้เห็นนะครับคือภาพของ ทุนด้าในฤดูหนาวและก็ภาพของทุนด้าในฤดูร้อนนะครับซึ่งนักเรียนจะเห็นความแตกต่างเลยว่าถ้าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยบริเวณนั้นจะปกคลุมด้วยหิมะนะครับก็คือจะเห็นเป็นสีขาวโพลนเต็มพื้นที่ทั้งยอดเขาและบริเวณพื้นราบแต่เช่นเดียวกันในบริเวณฤดูร้อนนะครับแหล่งน้ำที่เคยเป็นน้ำแข็งก็จะกลายเป็นน้ำที่เป็นของเหลวและบริเวณที่เคยเป็นพื้นดินโล่งๆก็จะกลายไปเป็นทุ่งนะครับของพืชล้มลุกแต่บริเวณยอดเขาจะสังเกตเห็นว่าก็ยังคงปกคลุมด้วยหิมะเช่นเดียวกันนะครับนั้นพืชในบริเวณนี้อย่างที่ครูบอกไปตอนต้นว่าก็จะเป็นกลุ่มพืชที่เรียกว่าพืชล้มลุกที่มีอายุค่อนข้างสั้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมวิดีโอกันนะครับที่ครูบอกว่าครูจะพาพวกเราไปเที่ยวนะครับ
ทุนดราเป็นไบโอมที่มีอาณาเขตประมาณ 17% ของพื้นแผ่นดินทั่วโลก และก็เหมือนกับไบโอมไทก้า ทุนดราพบได้เฉพาะในซีกโลกเหนือ ในบริเวณเหนือป่าไทก้าขึ้นไป ทั้งนี้เพราะในซีกโลกใต้มีแผ่นดินน้อยมาก ในละติจูดที่ควรพบทุนดรา ปริมาณน้ำฝนและหยาดน้ำฟ้าอื่นๆ ปกติจะน้อยกว่า 25 เซนติเมตรต่อปี และเนื่องจากน้ำในทุนดรามักจะอยู่ในรูปของหิมะ พืชจึงไม่สามารถใช้น้ำส่วนใหญ่นี้ได้ น้ำที่อยู่ต่ำจากผิวดินลงไปจะจับตัวเป็นน้ำแข็งอย่างถาวร เรียกว่าชั้นดินเยือกแข็งคงตัว หรือเพอร์มาฟรอสต์ และจัดเป็นลักษณะเฉพาะที่พบได้ในทุนดราเท่านั้น เนื่องจากมีน้ำที่พืชสามารถนำไปใช้ได้น้อย จึงไม่พบต้นไม้ใหญ่ในทุนดราเลย พืชพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นพวกไลเคน มอส หญ้า พืชต้นเตี้ยๆ และไม้พุ่มที่พบได้เป็นครั้งคราว ในฤดูร้อนน้ำส่วนใหญ่จะถูกกักอยู่ตามทะเลสาบตื้นๆ สระน้ำหรือลำธารเล็กๆ ทั้งนี้เนื่องจากชั้นดินเยือกแข็งคงตัวกั้นน้ำไว้ ไม่ให้ไหลซึมลงสู่ใต้ดิน สภาวะที่ขาดออกซิเจนของดิน ซึ่งมีน้ำขังและอุณหภูมิที่หนาวเย็นทำให้การหมุนเวียนของแร่ธาตุสารอาหารเกิดขึ้นช้ามาก การย่อยสลายอินทรีย์สารมักจะเกิดขึ้นได้ไม่เต็มที่ ทำให้ฮิวมัสสะสมกันเป็นชั้นหนามาก ที่เรียกว่าพีท สัตว์ในทุนดรามีการปรับตัวให้ทนทานต่ออากาศที่หนาวเย็น โดยการมีฉนวนที่ดี นกหลายชนิดโดยเฉพาะนกทะเลและนกน้ำต่างๆ มักมีการอพยพ ในฤดูร้อนมักจะพบสัตว์ได้หลากหลายกว่าในฤดูหนาว แมลงหลายชนิดรอให้ฤดูหนาวผ่านพ้นไป โดยเป็นตัวอ่อนที่ไม่ยอมเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ทั้งนี้เพราะระยะตัวอ่อนของพวกมันมักจะทนทานต่ออากาศที่หนาวเย็นได้ดีกว่าตัวเต็มวัย สัตว์ส่วนใหญ่เป็นพวกสัตว์กินพืช ตัวอย่างของพวกที่มีขนาดใหญ่ เช่น กวางคาริบู และกวางเรนเดียร์เป็นต้น ส่วนพวกที่มีขนาดเล็กกว่า เช่น กระต่ายป่าและตัวเลมมิ่งเป็นต้น สัตว์กินเนื้อที่พบเสมอๆ ได้แก่พวกสุนัขจิ้งจอก สุนัขป่า นกเค้าแมว และหมีขั้วโลก นอกจากทุนดราที่พบอยู่ในขั้วโลกเหนือ ซึ่งเรียกว่าอาร์กติกทุนดราแล้ว เรายังพบไบโอมทุนดราที่มีพื้นที่ไม่กว้างมากนัก บนยอดเขาสูงๆได้ ทุนดราที่อยู่ตามยอดเขานี้ เรียกว่า Alpine Tundra Alpine Tundra เป็นบริเวณที่แห้งแล้ง ปราศจากต้นไม้ ทั้งนี้เพราะการเจริญเติบโตของพืชถูกจำกัดโดยสภาพแวดล้อมที่รุนแรงมากๆ
ครับ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ชมไปแล้วนะครับวิดีโอนะครับเป็นวิดีทัศน์นะครับที่พาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวบริเวณทุนดาโดยที่ไม่ต้องนั่งเครื่องบินนะครับ นั้นต่อไปก็แล้วกันนะครับเราจะพูดถึงไบโอมชนิดถัดไปซึ่งถัดลงมาจากไบโอมทุนดาก็คือเขตของป่าสนนะครับซึ่งเขตของป่าสนหรือเราเรียกว่าบริเวณของไทก้านะครับถัดลงมาจากทุนดาคือบริเวณป่าสนหรือเรียกว่าไทก้าบริเวณนี้พืชหลักนักเรียนก็จะเห็นว่าเต็มไปด้วยต้นสนนะครับจึงได้ชื่อว่าป่าสนบริเวณนี้ก็ค่อนข้างเย็นนะครับมีหิมะปกคลุมเนี่ยในช่วงฤดูกาลตลอดปีค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันจากภาพนะครับ ทุนด้าคือบริเวณสีฟ้าเข้ม ถัดลงมาบริเวณป่าไทก้าหรือป่าสนก็จะเป็นบริเวณสีฟ้าอ่อนถัดลงมานะครับ บริเวณนี้ข้อมูลที่นักเรียนควรจะทราบได้แก่ เราพูดถึงบริเวณที่พบในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ได้แก่ในประเทศแคนาดา สหรัฐอเมริกานะครับ ในประเทศยุโรปและในเอเชียนะครับ ในเอเชียเราก็มีป่าสนนะครับ นั้นไบโอมนี้ก็เป็นไบโอมที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่กินพื้นที่บริเวณค่อนข้างมากนะครับ ปริมาณหยาดน้ำฟ้านะครับ เฉลี่ยตลอดปีประมาณ 30-70 นะครับต่อปี สังเกตไหมครับว่าค่อนข้างมีมากขึ้นนะครับ มีปริมาณหยาดน้ำฟ้ามากขึ้น แต่ก็ยังคงเป็นน้ำแข็งนะครับ หรือเป็นหิมะลงมา และในช่วงฤดูร้อนก็อาจจะค่อนข้างแล้งคือปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่าอิทธิพลของมรสุมเนี่ยพัดขึ้นไปจนถึงบริเวณนี้ค่อนข้างน้อย ก็ทำให้ปริมาณน้ำหรือฝนเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของอุณหภูมิเฉลี่ยอุณหภูมิเนี่ยก็ยังคงมีการติดลบนะครับในฤดูหนาวก็มีการติดลบได้ถึง 50 องศาเซลเซียส และในเวลาอุณหภูมิสูงนะครับหรือฤดูร้อนของบริเวณป่าสนเนี่ยอุณหภูมิสูงถึง 20 องศา ก็คือในบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นฤดูหนาวของเรา แต่ว่าในบริเวณป่าไทก้าเนี่ยถือว่าเป็นฤดูร้อนแล้วนะครับ บริเวณพืชบริเวณนี้ก็ได้แก่พวกสนนะครับ ซึ่งมีใบค่อนข้างเล็กนะครับ หรือใบที่เรียกว่าใบเข็มนั่นเองนะครับนั้นสนใบเล็กก็มีผลต่อการคายน้ำของต้นสน ซึ่งสอดคล้องกับปริมาณน้ำที่มีในช่วงเวลาที่เป็นฤดูแล้งนะครับ หรือฤดูร้อนที่พูดถึง สัตว์ที่เราพบก็ยังคงพบสัตว์ที่คล้ายๆกับบริเวณทุนด้านะครับ ได้แก่พวกกวางนะครับ พวกหมีนะครับ แล้วรวมถึงเสือ ก็เราพบเสือในบริเวณนี้แมวป่านะครับบีเวอร์นกประจำถิ่นนะครับ ซึ่งช่วงฤดูร้อนเนี่ยนกเหล่านี้ก็อพยพลงมาในเขตร้อนหรือเขตบ้านเราก็มีด้วยนะครับ แล้วก็แมลงบางชนิดอย่างเช่นผีเสื้อเนี่ยก็อาจจะมีจำนวนมากในบริเวณนี้นะครับงั้นเราไปดูกันครับว่าลักษณะของป่าสนเป็นอย่างไรนะครับ ป่าสนที่แสดงให้เห็นเนี่ยนะครับคือป่าบอเรียลนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศแคนาดานักเรียนพอจะทราบไหมครับว่าจากภาพที่แสดงเนี่ยเป็นฤดูไหนของป่าสนนะครับ เยี่ยมมากนะครับ เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ สังเกตได้จากหิมะที่ปกคลุมบริเวณต้นไม้ไม่มีนะครับ และต้นไม้ก็เป็นสีเขียวชอุ่ม รวมถึงน้ำที่เคยเป็นน้ำแข็งก็กลายเป็นแม่น้ำเป็นทะเลสาบนะครับ ที่เป็นของเหลวนะครับ นั้นในช่วงฤดูหนาวก็จะเป็นเช่นนี้ครับ พอเห็นภาพนี้เราก็นึกถึงบรรยากาศของวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ ซึ่งภาพของวันคริสต์มาสที่เรารู้จักกันที่เห็นนะครับ ทั่วๆไปก็เป็นบริเวณของป่าสนที่เราพูดถึงนี่เองนะครับ แล้วก็เป็นภาพในฤดูร้อนนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นว่าความแตกต่างระหว่างฤดูร้อนกับฤดูหนาวเป็นอย่างไรนะครับ สัตว์ที่พบเมื่อสักครู่นี้เราพบที่เราพูดไปแล้วนะครับ อย่างเช่น กวางมูสนะครับหมีสีน้ำตาล เสือไซบีเรียนะครับบีเวอร์ และก็แมวป่ารวมถึงกระต่ายนะครับ ก็เราพบในบริเวณนี้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันนะครับ
ป่าไทกา บริเวณที่ที่อยู่เหนือป่าและทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นขึ้นไปเราจะพบไบโอมที่เป็นป่าสน ซึ่งรู้จักกันในชื่อภาษารัสเซียว่าไทกา หรืออีกชื่อหนึ่งคือป่าบอเรียลต้นไม้ในป่าสนส่วนใหญ่คือพวกที่ไม่ผลัดใบหรือพวกต้นสนที่มีใบรูปร่างเรียวยาวเหมือนเข็ม ใบแบบนี้ค่อนข้างแข็งและมีอายุยืนได้ 3-5 ปีก่อนที่จะร่วงหล่น มีใบใหม่ขึ้นมาแทน ปกติต้นสนและพวกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นต้นไม้ที่พบมากในไบโอมแบบนี้ แต่ตามแหล่งน้ำอาจพบต้นไม้พวกที่ผลัดใบขึ้นอยู่ได้ ต้นไม้เหล่านี้ทั้งหมดเป็นพวกที่สามารถทนต่ออุณหภูมิระดับจุดเยือกแข็งได้ บางชนิดสามารถทนต่ออุณหภูมิได้ถึง -60 องศาเซลเซียส ต้นสนมักจะมีรูปทรงแบบกรวยคว่ำหรือพีระมิด เพื่อช่วยให้หิมะไหลจากเรือนยอดของมันลงสู่พื้นดินได้ง่าย และที่เหมือนกับป่าเขตร้อนชื้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชั้นของพืชคลุมดินมักจะไม่หนาแน่น เนื่องจากเรือนยอดที่หนาแน่นอยู่ตลอดทำให้แสงไม่สามารถส่องลงมาถึงพื้นดินได้ ดินในป่าสนไม่อุดมสมบูรณ์นัก เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นทำให้การย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้ที่ร่วงหล่นทับถมกันอยู่เกิดขึ้นได้ช้ามาก อินทรีย์สารจึงสะสมกันอยู่มากในชั้นของเศษซากพืชบนดิน และชั้นของใบเข็มที่ทับถมกันอยู่ยังทำให้ดินมีสภาพเป็นกรดด้วย งูและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมีน้อยมากในป่าสน แมลงมักจะมีประชากรเพิ่มขึ้นมากแล้วก็ลดลงเป็นวงจรเช่นนี้อยู่เสมอ แต่แมลงหลายชนิดเพิ่มมากจนถือได้ว่าเกิดการระบาดขึ้นได้ในช่วงที่อากาศอบอุ่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเช่นหมีแมวป่ากวางมูสบีเวอร์และกระรอกมักจะมีขนหนาเพื่อต่อสู้กับอากาศที่หนาวเย็น ป่าไทก้าเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นไบโอมที่ประชากรสัตว์หลายชนิดมีการเพิ่มและลดลงเป็นวัฏจักรที่แน่นอน ซึ่งตัวอย่างที่รู้จักกันดีคือวัฏจักรการเพิ่มและลดลงของประชากรแมวป่าและกระต่ายป่านั่นเอง ไบโอมแบบป่าไทก้านี้พบได้น้อยมากในซีกโลกใต้เนื่องจากบริเวณละติจูดเดียวกับที่พบป่าไทก้าในซีกโลกเหนือนั้นในซีกโลกใต้มีพื้นแผ่นดินน้อยมาก
ครับ แล้วก็ชมวิดีโอเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ เก็บกระเป๋าไปเที่ยวกัน แทบไม่ต้องเดินออกจากที่นั่งเลยนะครับ นั่งชมไปด้วยแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วย ไบโอมถัดไปนะครับ ไบโอมชนิดนี้จะถัดลงมาแล้วนะครับ มีความแตกต่างของลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะของภูมิอากาศ แตกต่างกับ 2 ไบโอมที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ คือได้แก่ไบโอมทุนดราและไทกาบริเวณนี้ได้แก่บริเวณของไบโอมที่เรียกว่า ป่าผลัดใบเขตอบอุ่นนะครับซึ่งบริเวณนี้ภูมิอากาศก็ค่อนข้างอบอุ่นขึ้นมานะครับใบไม้เราก็จะเห็นใบไม้เขียวขจีและเราก็จะมีโอกาสได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีนะครับในหนังนะครับหรือซีรีส์เกาหลีหลายๆเรื่องเลยนะครับก็มักจะใช้ฉากของป่าผลัดใบเขตอบอุ่นเนี่ยนะครับเป็นฉากโรแมนติกประกอบฉากเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลักษณะเป็นอย่างไรเมื่อเราพูดถึงป่าผลัดใบเขตอบอุ่นนะครับนักเรียนจะเห็นว่าจะถัดลงมานะครับจากบริเวณสีฟ้าเข้มและสีขาวนะครับได้แก่บริเวณสีเขียวนะครับนั้นเราจะพบว่าบริเวณนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีของใบไม้ลักษณะสำคัญเลยนะครับก็คือใบไม้จากสีเขียวจะมีการเปลี่ยนสีนะครับนั้นภาพนี้นะครับก็เป็นภาพในประเทศญี่ปุ่นนะครับฤดูนี้จะเป็นช่วงเวลาก่อนฤดูหนาวซึ่งใบไม้เนี่ยจะทำการเปลี่ยนสีเนื่องจากว่าใบไม้เนี่ยก็จะทำการทิ้งใบจริงๆแล้วเขาเปลี่ยนสีเนี่ยใช้คำนี้เนี่ยก็ต้องอธิบายกันหน่อยว่าจริงๆใบไม้หนึ่งใบสีเขียวที่พวกเราเห็นเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่สีเขียวของคลอโรพลาสต์เท่านั้นแต่ยังมีรงควัตถุที่มีสีอื่นๆนะครับซ่อนอยู่ในใบไม้มากมายแต่เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ใบไม้เนี่ยดำรงชีวิตอยู่เนี่ยสีเขียวเป็นสีรงควัตถุที่ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นหลักดังนั้นเมื่อเขาเสื่อมสภาพลงนะครับก็จะปรากฏสีอื่นๆขึ้นบนใบไม้เราจึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับซึ่งจะมีการเปลี่ยนสีก่อนฤดูหนาวเมื่อไหร่ใบไม้เปลี่ยนสีเราก็พอจะบอกได้ว่าถัดไปก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับ เมื่อเราพูดถึงนะครับฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็ย่อมมีฤดูใบไม้ผลิซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของบริเวณป่าเขตอบอุ่นเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับเป็นภาพของช่วงเวลาฤดูหนาวที่ใบไม้เนี่ยร่วงหมดแล้วเราไปเที่ยวในฤดูนี้ก็จะดูค่อนข้างที่จะแห้งแล้งดูหดหู่หน่อยนะครับสู้ไปช่วงที่ใบไม้กำลังจะร่วงหรือช่วงฤดูที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยจะดีกว่านะครับ นั้นในประเทศไทยเองเราก็มีนะครับในเขตพื้นที่ของป่าผลัดใบเขตอบอุ่นซึ่งเราก็จะพบอยู่บนยอดเขานะครับตัวอย่างเช่นในภาพเนี่ยเป็นป่าผลัดใบนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยเองไม่ใช่มีเพียงแค่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนะครับอย่างเช่นบริเวณของภูกระดึงนะครับจังหวัดเลยเนี่ยก็พบนะครับพื้นที่ของป่าผลัดใบเขตอบอุ่นในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีนะครับนักเรียนมีโอกาสหรือนักเรียนที่กำลังชมอยู่นี้อยู่ในท้องที่ที่ครูได้กล่าวถึงเนี่ยนะครับเมื่อถึงเวลาใกล้ฤดูหนาวนะครับนักเรียนสามารถขึ้นไปชมแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกันด้วยนะครับตัวอย่างสัตว์นี้นะครับครูยกตัวอย่างบริเวณทางเขตอบอุ่นนะครับก็คือในอย่างเช่นในประเทศญี่ปุ่นนะครับในประเทศเกาหลีในประเทศจีนนะครับเราก็จะพบป่าเขตอบอุ่นเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็จะมีสัตว์ประจำถิ่นนะครับตัวอย่างเช่นลิงนะครับลิงตัวนี้เนี่ยลงไปแช่น้ำร้อนน้ำพุร้อนนะครับเนื่องจากอากาศค่อนข้างเย็นนะฮะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอบอุ่นเราพบนกนะครับพบสุนัขจิ้งจอกนะครับพบกระรอกพบหมีในบริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับนั้นป่าเขตอบอุ่นเดี๋ยวไปเที่ยวกันไหมครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับ
แมลง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน นก รวมทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พบได้หลากหลายในป่าดิบชื้น สัตว์ส่วนใหญ่ในป่าดิบชื้น มักจะมีการดำรงชีวิตที่ต้องเกี่ยวข้องอยู่กับเรือนยอดของต้นไม้ ทั้งในแง่ที่เป็นแหล่งอาหาร และแหล่งที่อยู่อาศัยของมัน ป่าผลัดใบเขตอบอุ่น มักพบในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งในฤดูหนาว แต่มักจะไม่ต่ำกว่า 12 องศาเซลเซียส และมีปริมาณน้ำฝนระหว่าง 75-200 เซนติเมตร ป่าแบบนี้จึงพบได้หลายแห่ง เช่น ทางตะวันออกของประเทศสหรัฐอเมริกา เอเชียตะวันออก และยุโรปตะวันตก ลักษณะที่เด่นชัดของไบโอมแบบนี้อย่างหนึ่งก็คือ มี4ฤดูกาลที่เด่นชัด ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว และฤดูใบไม้ผลิ โดยที่ต้นไม้จะทิ้งใบในฤดูใบไม้ร่วง และผลิใบใหม่ในฤดูใบไม้ผลิเป็นประจำทุกปี ความหลากหลายทางด้านชนิดของต้นไม้ในป่าผลัดใบเขตอบอุ่นต่ำกว่าในป่าเขตร้อนชื้น สิ่งที่สามารถพบได้เป็นปกติก็คือ หลายๆบริเวณอาจจะมีต้นไม้ชนิดเด่น เป็นต้นไม้เฉพาะจีนัสใดจีนัสหนึ่งเท่านั้น เช่นในอเมริกาก็อาจพบเฉพาะต้นโอ๊ก ฮิกเกอรี และเมเปิลเป็นไม้เด่นเป็นต้น พืชดอกที่เป็นไม้ล้มลุกของป่าผลัดใบเขตอบอุ่น มักจะรีบแย่งกันออกดอกในฤดูใบไม้ผลิ ก่อนที่ต้นไม้ใหญ่จะผลิใบเต็มต้นแล้ว ก็เลยบดบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องผ่านลงมาอย่างพื้นล่างของป่า และเนื่องจากเรือนยอดของต้นไม้ในป่าผลัดใบเขตอบอุ่นไม่หนาแน่นเหมือนกับในป่าเขตร้อนชื้น พื้นดินจึงมักมีไม้เล็กๆปกคลุมผิวดินได้มาก ดินในป่าผลัดใบเขตอบอุ่นค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากกระบวนการย่อยสลายเกิดขึ้นได้ช้า ในขณะที่มีใบไม้ร่วงหล่นลงสู่ดินเป็นจำนวนมากในแต่ละปี สัตว์ในป่าผลัดใบเขตอบอุ่น มักจะมีการปรับตัวมาให้สอดคล้องกับลักษณะของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนอยู่เสมอๆ เช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมหลายชนิด มีการจำศีลตลอดระยะเวลาที่หนาวเย็นมากๆ พวกนกก็อาจจะมีการอพยพไปหากินในที่ที่อบอุ่น ส่วนแมลงก็อาจมีการพักการเจริญ โดยหยุดการพัฒนาอยู่ในรูปของดักแด้เป็นระยะเวลานานๆ สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ที่ต้องการแสงแดดมาก จึงไม่ค่อยพบหลากหลายในไบโอมนี้ เหมือนที่พบในป่าเขตร้อนชื้น
เราได้ชมไปแล้วนะครับวิดีทัศน์ซึ่งพาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวป่าเขตอบอุ่น นักเรียนรู้จักไบโอมชนิดต่างๆในวันนี้นะครับทั้งหมด3ไบโอมนะครับเราได้พูดถึงไบโอมชนิดแรกที่อยู่เหนือสุดเลยนะครับก็คืออยู่บริเวณขั้วโลกนะครับก็คือไบโอมทุนดรานะครับไบโอมชนิด2คือไบโอมไทก้าซึ่งถัดลงมาจากทุนดราซึ่ง2ไบโอมนี้ก็คงมีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับและไบโอมชนิดที่3ที่เราคุยกันถึงวันนี้คือไบโอมที่เรียกว่าป่าผลัดใบเขตอบอุ่นนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราพูดถึง3ไบโอมแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเราจะมาต่อไบโอมบนบกชนิดต่างๆเนี่ยครับ อีกหลายไบโอมเลยและเดี๋ยวมีโอกาสก็พาไปเที่ยวด้วยเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน